เหมือนกู
เฮ้ย อย่าถือสานะ
กล้องเล็กก่อน เอากล้องเล็กก่อนนะ อ้าว ไม่เข้าแล้ว ถ่ายแล้ว เห็นทุกคนยัง เดี๋ยวไปตัดเอา
นางเอกหน้ากระจ่อม อาตอมยอดรัก ไปแยกไปอยู่ฝั่งนู้นมั่ง มารวมกันอยู่แถวเดียวในเวทีสุด
อยากเป็นนางเอกเด็กอ้วน ความสวยมากล้วนลิบลิ่ว หลายคนบอกว่าสวยกว่าพี่วิน พิมโมยังกิ้วนอนกุ้ง โตขึ้นหวังไว้ในสักวัน จะเป็นคู่ฝันของพี่ปู
เป็นคู่ฝันพี่บูมนะ
ดีความงามของเจ้ารักษาเอาไว้นะ รำสวยๆ ด้วย
อีกคนก็ได้ยินเสียงระนาดไม่ได้ ได้ยินปุ๊บรำปั๊บ
หญิงเองก็อยากจะไปบอกเสด็จ
จำเข้ามา ผมไม่รู้ กูจำเข้ามา เคยได้ยินอยู่อะไรแหละ
ไอ้ยาว
จำได้จังมาก
กูก็จำเข้ามาอีกทีไม่รู้เลย
เมื่อกี้มึงพูดอะไร
ก็ที่บอกว่าป่าวประกาศไง มึงไม่เคยดูไอ้ช่อง 7 ตอนเช้าไอ้
เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาละ
กระดองอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชัดแต่ทีแรก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะปล่อยผ่านไป
กูบอกว่าอย่าใส่ชุดเพชรไง
ทำไม
มึงกับกูเนี่ยเริ่มแต่งตัวเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไม่รู้ใครเป็นใคร
นี่ถ้ากูไม่ได้ร้องก่อนกูโจ๊กเลยเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้น มองดูข้างบนด้วยพี่
เฮ้ย ทำไมอีโจเซฟทำท่าจะสวยกว่าพวกเรา
สวย วันนี้สวย
เอากระเจ้างง กระเจ้างง เจ้าข้าเอ้ย
เออ เออ ประกาศ
บ้านนี้เมืองนี้ ถ้าใครเก็บว่าวของพระปิ่นทองได้ ให้เข้าไปแต่งงานภายในเมือง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปกันใหญ่แล้ว
พวกออกแขกแล้วเล่นกันใหม่แล้ว
เราคนละเรื่องเลยเฮ้ยไอ้นั่นมันเรื่องอุทัยเทวี
คนละเรื่อง อันนั้นมาเลยนี่แก้วหน้าม้า โอ้โถให้มันรู้เรื่องสิไอ้ยาว ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับ
โอ้ โอ้โอ้ย
เป็นอะไร
โอ้เสียว
มึงคนละเรื่องแล้วยาว
มันเรื่องอะไรอ๋อไอ้ห่าไอ้เพลินเพลินเอ้าบ้านนี้เมืองนี้เจ้าชายทุกหัวมุมเมืองถ้าใครรู้ว่ารอใครรู้ว่ามีความสามารถให้เข้าไปเลือกคู่กับรจนา
ประกาศไง เป่าประกาศ เฮ้ย
ไอ้เรียกว่าคนดีๆพูดดีกว่า อะไรนะ